สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลู่เพลิน OFFiCIAL นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับเอ่อบอสโจนะคะ ตอนนี้บอสโจได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่หน้าเวทีนะคะ
เออแล้วก็ระบบไฟใหม่หมดทุกระบบนะเฮียว่า
ครับ
ปีที่แล้วซื้อใหม่ไหมแล้วปีนี้ใหม่หมดไฟทุกหลอดทุกดวงเลยใหม่หมดไม่มีอันเก่ามาใช้เลย
ถ้าขนาดเซนนท์บอกว่าอุตส่าห์ประหยัดแล้วนะใช้ไฮดรอลิกลำโพงแล้วนะ
อ่า
ยังประหยัดไม่ได้เลย
นั่นแหละ
คนตอนนี้คนงานเนี่ยเกือบเจ็ดสิบแล้วครับตอนนี้
ยังเจ็ดสิบเหมือนเดิม
นั่นแหละ
ครับ เจ็ดสิบ เอาแผนกก็ยี่สิบยี่สิบยี่สิบสาม
เรียบร้อยแล้ว
เออแต่แต่เขาแบ่งแผนกเก่งครับแบ่งแผนกเก่งแล้ว
ที่แผนกเจ้าเบิ่งแล้ว
ครับ
ทำงานไวมากทำงาน ขนาดฝนตกๆอะแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
นี่ถือว่ารวดเร็ว
ครับ
วันนี้อากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งครับแฟนๆ
โปร่งครับแจ่มใส
มาเลยครับมาเลยครับอ่ามาเลย
ปักหมุดว่าอ่ากุ้งย่างอาป๋า
โอ้
ครับครับ
คุณยางอาปา
อาป๋ากุ้งย่าง
โรจนะโรจนะ
เมียนะครับ
ถึงหน้างานเลย
โรจนะอยุธยาวันนี้มีกันถึงตีหนึ่งแล้วพรุ่งนี้สาวน้อยเพชรแพงก็จะไปงานเฮียอ้ออีก
วัดหนองพะวาอำเภอบ้านค่ายตีสามพรุ่งนี้
มือเลิกตีสามไปกับแฟนๆระยองอำเภอบางค่ายครับ แต่ว่าหอดมืออื่นย่ำแรงกันบ่เข้ามาเชียร์เพลงก่อนเก่าวงเศร้าเนี่ย
แม
อ่า
สายเลือดนักสู้
น
อ่า
อ่าแต่ว่าได้เท่าไหร่ก็ดีหมดละมันเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงที่มาร้องก่อนแล้วปกติมันต้องออกเพลงก่อนนี่มาค่อยร้องหน้าเวที
อ่าผมชอบตอนเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอ้โหเอาจอบดูเหรอเนี่ย
แสดงว่าดูแสดงว่าดู
จอบดูอยู่แล้ว
โอ้โหไม่ดูงงมาก
ตอนใส่ใส่เสื้อหม้อห้อมใช่ไหมออกมา
ใช่ใช่อ่าใช่
แล้วก็
แป๊บเดียวแปลงร่างฮะ
อ๋อ
แสดงว่าดูของแท้เลย
ขึ้นลงมาดิ
เก้าโมงเช้าครับเพลงนี้ส่งพลังให้จิตทิพย์ไก่ทิพย์พอสงการน้ำมงสาได้ผู้ก็ตั้งความนี้นี่ผู้ใดแช่เชี่ยพี่นี่สกับ ส่งกำลังใจให้ถ้าไม่มีพ่อสงการก็ไม่มีวงนี้
ใช่ใช่
ถ้าว่ามีแม่สุภาพก็ไม่มีวงนี้แต่ว่าเราไม่พูดถึงพ่อก็คือสายเลือดนักสู้เพลงนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับการแช่การเชียร์ถล่มคอมเมนต์กันเยอะๆอ่าเพลงนี้
ใช่
เอ็ม วี พี่น้องคาดว่าสิปาดน้ำตาอยู่ดอก
ได้เบิดผู้เพิ่นคิดฮอดพอเนาะมาเฮ็ดงานก็คิดพออยู่บ้านจังซี่กัน
คนไหนที่ไม่มีพ่อ
อ่า
เพลงนี้ก็มีความหมายเพลงนี้ส่งกำลังใจด้วย
ครับ
มีพ่ออยู่เคียง
ใช่
มีพ่ออยู่เคียงข้างส่งกำลังใจเห็นไหม
ครับ
อ่าได้แรงบันดาลใจยังเสียเพลงนี้มีแรงบันดาลใจส่งกำลังใจให้หลายๆคน ไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับถล่มแชร์กันเยอะๆเก่าโมงเช้ามืออื่นให้ติดมาแรงครับพ่อบ่ให้นาลาเด้
เอาหนึ่ง
อ่าอุ๋งอิงแสดง เอ็ม วี ด้วยครับเพลงนี้ครับ
บอสเอาหนึ่งไหมครับเอาติดหนึ่งไหมครับเอาติดหนึ่งไหม
อ่า นี่เด้โอ้ผมไม่บ้านดันซอยกันตัวนี่แม่บ้านหางอีหลาแม่
โอ้พยาบาล แล้วก็ฝากพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
ตรงดีมาจากกรุงเทพพอได้นี่
วันที่สิบสองสิบสามสิบสี่
ดันซอยกันพ่อดันซอยกัน
นะครับ
เพิ่นว่าอย่างนี้ว่านี่เพียงพอสีดังน้ำมือลาวแหละเพิ่นว่าดิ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 โชว์ดิดิดิโอ้ยเพิ่นประสานมือกันดูนี่เดี๋ยวเพียงนี้ไปเบิ่งใน
สามร้อย ที่เดี๋ยวมัน
เอ็ม วี กันแล้วกันครับ
บอกแล้ว ลูกสาวทักมาแล้วครับ
โน่น่าเห็นบ่
จัดการให้
ลุยซอยกันครับทั้งขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆพลังทั้ง เอฟ ซี อีหลาบ้านฮักทุกบ้านฮักทุก เอฟ ซี ทุกๆหลังนั่นล่ะ เอฟ ซี ศิลปินนี่เด้ส่งต่อไปถึงเวทีสาวน้อยเมียนแพงนี่ครับถ้าไม่มีเวทีสาวน้อยเมียนแพงศิลปินก็เกิดว่าอะไรได้ครับ
ใช่
แม่นบ่ล่ะเพราะเพลงนี้ถือว่าส่งไปถึงผู้ ก็สั่งผู้ก็ตั้ง อ่า แต่ว่าต้องฟาดแจ้งอยู่ดอกครับมื้อนี้สบายสบาย
บาย
เออมาแล้วครับ เริ่มแสดงกี่โมงครับ
ก็แล้วแต่บอสครับ
ครับอ่าก็ปกติแล้วนะครับ งานปิดวิกเราก็เริ่มหนึ่งทุ่มนะครับ อ่างานหนึ่งทุ่ม
หกโมงเย็นก็เริ่มขายบัตรแล้วจอง
แมนครับ มาเลยครับพี่น้องครับนี่มัน
เราเจอแล้ว
สันแมนสลัวสลัวสันแมนมีฝนกับสีแค่ย่อยปล่อยไปหน่อยๆนี่ไหมเพราะมัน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 สว่าง อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ รอบขางเห็นไหมนี่ เริ่มหนึ่งทุ่มนะครับ
บัตร บัตรหน้างานวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผู้จัดบอกแล้วนะครับ
แมนครับ เริ่มหนึ่งทุ่มนะครับ
ขอบคุณผู้สั่งนะครับมืออย่าลืมทะลุมใส่กันจะไปน้องครับ
ค่ะบัตรหน้างานนะคะ เริ่ม
กับสายเลือดนักสู้นะครับของงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขายตั้งแต่หกโมงนะคะวันนี้งานเริ่มประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะคะ
คนครับ
เลิกประมาณตีหนึ่งค่ะวันนี้
สาวน้อยลำเพลินที่เดอะพอร์ตนะครับเก้าโมงเช้านะครับ
แมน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 
พร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกพี่น้อง ทั่วโลกคนลูก หนาว
มาให้กำลังใจพวกเราเยอะนะคะ
กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่มันผ่านไปแล้วสันมีที่มีกับที่มีแค่ใหญ่ปอกแป๊กปอกแป๊กนี่แหละแต่ว่ามันมันมันแจ้งสว่างแล้ว
สบายมาก
แมนครับ
สวัสดีพัน
ผลงานก่อน
หนึ่งพันสองร้อยท่านครับ
ว้าว
ครับเพจนะครับ
ไปเฮาไปหากินเขาวได้บ่นี่ป่ะ
ไปเราไป
ไล่ไปเรื่อย
กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่แม่นพี่น้องอย่าลืมเขากลุ่มปิดครับ
ขายหน้าเวทีกัน
กลุ่มปิดที่สองสิบสามสิบสี่ครับ
ไปนะครับพรุ่งนี้
ค่ะ
ไปถล่มเพลงช่วยกันนะครับ
สำหรับกลุ่มปิดนะคะจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่
สายเลือดนักสู้นะครับพรุ่งนี้ปล่อยเก้าโมงเช้านะครับ
สิบสอง สิบสามสิบสี่ ค่ะ อ่า สามวัน สามร้อยสามสิบสาม
นะครับ
บาทนะคะ หนึ่งวัน หนึ่งวันบัตรกลุ่มปิดเท่าไหร่นะคะ ร้อยสิบเก้า
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ ไปค่ะวันนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมาให้กำลังใจได้นะครับวันนี้ที่ ตรงข้าม
ฝากกดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ
อาสา หมูกระทะโรจนะ
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะค่ำคืนนี้ที่
สี่แยกอุทัยจังหวัดอยุธยาครับ วันนี้มาให้กำลังใจได้นะครับ
ที่สี่แยกอุทัยนะคะ ที่บางปะอินนะคะ วันนี้
อันหลายคนก็ว่าแอดมินก็บ่อันปล่อยโคงปล่อยคลิปไปเบิ่งนี่คือโทรศัพท์เครื่องนั่นมีปัญหานะครับแรกนี่ก็เลยมาถ่าย ว่าบ่ได้ปล่อยคลิปสามสี่มื้อ
นะคะ เริ่ม
แอดมินก็เฮ็ดงานอยู่ทุกมื้อนั่นล่ะ
จอแอล อีดีเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าคลิปมันปล่อยบ่ไปนะครับก็เลยได้เปลี่ยนเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยนะครับก็จังมาถ่าย เอาโยนทิ้งไว้กับยานะครับ ว่าคลิปปล่อยบ่ไป คลิปตัวคลิปบ่ไปจังซี่ครับที่รถของ แอดมิน บ่เคลื่อนไหวได้มื้อนี้ คลิป ก็เลยได้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเครื่องมาถ่าย เรียบร้อยนะครับ ทดสอบ ทุกอย่าง พร้อมแล้วนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับย้ำคำว่าพร้อมนะครับ
พร้อมจะเริ่มงานสำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะคะ
พร้อมนะครับ เริ่มทำการแสดงหนึ่งทุ่มนะครับ พร้อมนะครับทุกอย่างพร้อมแล้วแอดมินกับพ่อเมื่อละมื้อนี้แอดมินพร้อมเต้ยหน้าฮ้าน
ไม่ได้ไม่ได้ไปถ่ายคลิปใช่ไหมหน้าห้านเนี่ยไป
ไปเต้ยไปเต้นค่ะ
ไปเต้ย เออน้องแน่เด้อ
ไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ เอิ้นอ้ายเด้
เออ
อยามเธอกอดกันกับเขา
บอยามเธอมาเต้นหน้าห้าน <laughs> เอิ้นด้วยนะ
<laughs> เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ
เออ
ซี สาวน้อย
ขอเสียงหน่อยแล้วเตียนี่เขานะขอแห้งขอแห้ง
เอออลิสา <laughs>
ขอขอขนาดนี้ก็ลุกเต้นกันหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ พูนยาวไปตะเบิงเมืองพี่น้องบุญยืนยิ้มแป้นแป้นอยู่บนยาวไปตะเบิงมันเลยเห็นว่าลูกพี่เคยเบ้า นี่มันนี่ฟังคักเบิดแทบซอก
<laughs> สู้ๆนะคะ
เลขาหนูนี่
ค่ะสำหรับท่านใดที่จะให้กำลังใจคอนวอยของเรานะคะ ก็กดไลค์กดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับไลน์คาเมล่าขึ้นไล่สดกันนะไล่ได้ปะฉันให้ตัวหนังสือไปบางอย่างดีแล่นไล่ไล่ว่าสิไล่สดเบียดเบิร์ดสดอ่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เอ่อเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ